จะเห็นว่าเริ่มมีใบจริง งอกออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาออกแดดได้นะครับ เขาจะได้สังเคราะห์แสงนะครับ ต้นจะได้ไม่ยืดยาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Prom Garden Family แล้วก็พ่อทิศนะครับ วันนี้มาปลูกผักสวนครัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ นะ ก็คือในส่วนของ ผักชี <laughs> นะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันปลูก ยากเนาะผักชี บางคนก็ว่าปลูกง่าย มันอาจจะอยู่ที่วิธีการปลูกนะครับนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนมือเย็นมือร้อนอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองปลูกกันดูว่า จะเพาะขึ้นไหมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเม็ดเขานะครับ นะเป็นเม็ดที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับ เมล็ดผักอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของเปลือกแข็ง สีแดงๆเนี่ยนะครับ นะ ก็บางคนก็ก็จะเอาไปกระเทาะเปลือกออกก่อนนะครับ แล้วก็แช่น้ำ เพราะว่าเมล็ดเขามีเปลือกแข็งนะครับ จะได้เพาะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดนะครับ ที่ผมแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับนะ ก็สารเคลือบที่เป็นลักษณะของสีแดงเขาก็จะ ละลายออกมากับน้ำแบบนี้นะครับนะก็จะเหลือแต่เมล็ดที่ น่าจะเพาะง่ายขึ้น แช่น้ำก่อนหนึ่งคืนนะครับ วัสดุเพาะวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นดินถุงนี่แหละครับ นะเป็นดินผสมที่เขาผสมมาแล้วนะครับ นะหนึ่งส่วน นะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน นะแต่ว่าในการเพาะกล้าเนี่ย ดินของเราเนี่ยควรที่จะต้องร่อนนะครับ ร่อนก่อน ให้ได้ เนื้อดินที่ เป็นผง ละเอียดนะครับนะก็จะเหมาะสมต่อการเพาะกล้านะครับ เพาะเมล็ด นะครับเป็นดินหนึ่งส่วน จากนั้นผมก็จะใช้มูลไส้เดือนอีกหนึ่งส่วนนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ยเป็นมูลไส้เดือนแท้นะครับเขาจะมีความนุ่มความละเอียดอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเพาะเมล็ดต่างๆเนี่ยผมจะใช้ มูลไส้เดือนล้วนเลยก็ได้นะครับ นะ แต่ว่า ถ้าต้องการประหยัด มูลไส้เดือนนะครับอันนี้ก็เหมาะสมครับเนี่ยเอามูลไส้เดือนมาผสมกับดินปลูกดินถุงนี่แหละนะครับแต่ดินถุงเนี่ยจะต้องร่อนก่อนนะครับร่อนให้เหลือแต่ความละเอียดก่อนนะครับ นะเพราะว่าวัสดุเพาะเมล็ดเนี่ย ควรที่จะต้อง อมีความละเอียดนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเอา วัสดุเพาะกล้าของเราใส่ลงในถาดหลุม แล้วก็กดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โรยปิดบางๆที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง อ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราเตรียมวัสดุเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็เมล็ดเนี่ยเราก็เทน้ำออกนะครับ นะให้เหลือแต่เมล็ด ผมก็จะใส่ ลงไป ในหลุมเพาะเลยนะครับกบดินบางๆนะครับ ตรงกลาง เอาไม้จิ้มเป็นรูเป็นรูเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไป ผมจะใส่สัก สองเมล็ดดีกว่า เสร็จแล้วครับ นะเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขากันนะครับก็ รดน้ำนิดนึง แล้วก็วางในที่ที่เห็นแสงนะครับแต่อย่าเพิ่งโดนแดดจัดนะครับ อันนี้จะเป็นต้นกล้าผักชีนะครับที่งอกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเริ่มมีใบจริง งอกออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาออกแดดได้นะครับ เขาจะได้สังเคราะห์แสงนะครับ ต้นจะได้ไม่ยืดยาวด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่มันขึ้นซ้อนกันอยู่นะครับ เราสามารถ แยกออกมาปลูกได้นะครับ ต้นที่แข็งแรง ต้นที่ดูแล้วไม่แข็งแรง โตช้ากว่าชาวบ้านนี่เราก็อาจจะถอนทิ้งได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ผมก็เอาไปปลูกนะครับ ในส่วนของการปลูกเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ